แม่หมอของเพื่อนก็ทักมาว่า คุณดวงตก ครับ ดวงตกครับ แล้วไงต่อครับ คุณเนี่ย กำลังจะตาย เล่าให้เพื่อนฟังแบบเนี้ย เชื่อป่ะ รถจะชน ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ถ้าใครดูภาคหนึ่งไปแล้ว อย่างที่ผมบอกไปว่าเรามาเล่าเรื่องผีในงานศพ Fedfe แล้วก็ยาวไปถึงเรื่องผี มีน้องๆพิมพ์กันมา เฮ้ย เล่าเรื่องผีเกี่ยวกับ Fedfe หน่อย ไปทัวร์มาเจอประสบการณ์อะไรบ้าง
อืม
เราก็เล่า วันนั้นเราก็เล่ากันแบบด้นคิดอะไรได้ก็คุยกันเหมือนคุยให้น้องฟัง แล้วก็พอมาวันนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย แม่งมีอีกเรื่องนึงที่เพิ่งคิดได้ว่า เฮ้ย เราก็เจอเรื่องนี้นี่หว่า ย้อนก็คือ คณะ Fedfe บอยแบนด์เนี่ย อยู่ที่หมู่บ้านสมก.ย่านรคหเนี่ย อยู่กันมาแบบ 6-7 ปีอ่ะ มีออฟฟิศอยู่ในหมู่บ้านอ่ะ ย้ายมา4หลัง ถ้าใครจำกันได้
อืม
หลังที่1ก็คือพวกแบบคลิปดังๆ มันก็พวกแบบแกล้งกัน7วัน7คืน คลิปชักว่าวอะไรพวกนั้นน่ะ จะอยู่ในบ้านหลังที่1
อ่ะ
แล้วก็อยู่กันมาปี2ปีขยับขยายมาสู่บ้านหลังที่2เราใช้บ้านเป็นออฟฟิศตลอดหลังที่2คนก็จะจำได้จาก
อืมอืมอืม
กาวตาช้างขี้แตกอะไรพวกนั้นมันจะอยู่ในบ้านหลังที่2
เออเออ
กาวตาช้างขี้แตกและอื่นๆอีกมากมายอะครับบ้านตีนสะพานที่จริงบ้านนั้นก็มีเรื่องเล่าแต่เราจำไม่ได้ เรื่องเกี่ยวกับว่า วิญญาณจะลงมาหน้าบ้านเพราะว่ามันอยู่ตีนสะพาน มันก็มีเรื่องเล่าแต่เราจำไม่ได้
เออ สะพานนี่เป็นโทเวย์หรือสะพานลอยพี่
สะพานข้ามคลอง <chuckles> มันเป็นสะพานข้ามคลอง
อ๋อเหมือนรถขึ้นคอสะพานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมีคลอง ใช่ใช่ใช่
ข้ามคลอง
ใช่แล้วบ้านหลังที่2อยู่ตรงนั้นแล้วก็เคยมีคนมาทักว่าบ้านหลังเนี้ยมันจะมีของเสียมาลงตลอดอยู่ไม่ดี
อ่าอ่า
บ้านที่2 ก็มีนะแต่ว่าเราจำเรื่องเล่าไม่ได้ข้ามเรื่อง
อืม
บ้านหลังที่2ไป อยู่ไปอยู่มาก็ย้ายมาที่หลังที่3หลังที่3 เล่าไว้ในคลิปคราวที่แล้วว่าผีดุเจอทุกคนแม่บ้านก็เจอ
อืม อืม
เพื่อนก็เจอเจอจนต้องย้ายหนี จนมาถึงบ้านหลังที่4ที่ผมจะเล่าบ้านหลังที่4เราอยู่กันได้1ปี เราย้ายมาปีใหม่เลยประมาณปี 2018 อะนะครับถ้าใครจำ Fedfe ในปี
อืม
2018 ได้มันคือบ้านทรายทอง บ้านที่พี่ต้าถ่ายคลิปเต้ไฟเยอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละเราก็ย้ายกันไปแล้วก็เราก็ทำบุญบ้านเพราะเราหนีผีมาเราจะมาเริ่มต้นใหม่กันที่หลังที่4
อืมอืม
ทำบุญบ้านอย่างดีเรื่องแรกก่อนที่ผมเจอในบ้านหลังนั้นในวันทำบุญ
อืม
ก็คือเราก็ทำบุญบ้านกันมีพระมามีญาติผู้ใหญ่มากันหมด มีแม่หมอ ของเพื่อนๆคำว่าแม่หมอของเพื่อนๆในที่นี้ก็คือเพื่อนบางคนแฟนเพื่อนบางคนเขาจะแบบเขาสายมูอะแล้วเขาก็จะเอาแม่หมอแม่หมอก็คือคนที่แบบเขาเรียกกันแม่หมออะแบบดูฮวงจุ้ยดูดวงอะไรพวกเนี้ยสายบุญอะแก๊งสายบุญ
อืม เออเหมื อนเขาจะมองเห็นอะไรต่างๆในบ้านที่เรามองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นเออ
อา เขาก็เอาแม่หมอมาทำบุญอะไรกันด้วยแล้วก็ย้อนกลับไปถ้าใครจำผมได้ ผมเนี่ยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเป็นคน
อืม
รั้นเป็นคนปากหมา กับเรื่องผีนี่ปากหมาที่สุดจนเพื่อนด่าอะไรเงี้ย ตอนนั้นยังไม่เชื่อเรื่องผี ก็ทำบุญบ้านกันอยู่ไปเฮฮากันไป แม่หมอเราไม่รู้จักแม่หมอนะแม่หมอเป็นแม่หมอของเพื่อนของแฟนเพื่อนอะไรพวกเนี้ย
อืมๆ
เรียกเราเข้าไปคุย เชี่ยไม่รู้จักกันแล้วแบบเฮ้ยก๊อฟขึ้นมาข้างบนหน่อยแม่หมอมีอะไรจะคุย ทำไมต้องเป็นกูอะ ผมก็สวัสดีครับด้วยความกวนตีนว่าไงครับอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็แม่หมอของเพื่อนก็ทักมาว่า คุณดวงตก ครับ ดวงตกครับ แล้วไงต่อครับ คุณเนี่ย กำลังจะตาย หือ
อืมๆ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเราโกรธนะมันก็แบบความตอนนั้นเราเป็นคนกวนตีนอะแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ไม่พอใจนะเพราะเราไม่ใช่คนเชื่อเนี่ยคุณกำลังจะตาย คุณจะประสบอุบัติเหตุ
อา
ตาย ในท้องถนน เขาพูดกับเราแบบนี้
เออๆ
วิธีแก้คือ อย่าออกไปไหน7วัน7คืน โอ้โฮมาพูดกับคนหัวรั้นตอนนั้นรั้น
ไอ้เหี้ยเออๆ
มาพูดกับหัวรั้นตอนนั้นแบบมีนิสัยห้าวๆอะมีนิสัยแบบ
เออๆ
ป้ามาทักเหี้ยอะไรผมอะคือนิสัยแบบเนี้ย คือเราไม่รู้จักเขาเราไม่ได้เคารพเขาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่พูดงี้เลยเหรอป้ามาทักเหี้ยอะไรผมงี้เหรอ
เออแต่ว่าเราไม่พูดไงแต่ inner เราเบอร์นั้น
<laughs> เออ เอ
inner เราเบอร์นั้นคือในวัยที่ผมแบบไม่ฟังใครเลยผมก็แอบโกรธนะในวันนั้น
อๆๆ อืม
แต่ว่าอะเขาเป็นผู้ใหญ่ของเพื่อน และสิ่งที่เขาทักอะ มันก็น่ากลัวเสียเหลือเกินแล้วเขาก็บอกว่าแม่หมอนี่ก็เก่งนะแม่นนะทักอะไรจริงหมด
อา
แม่งสับสนเลยกูจากคนห้าวๆอะอะงั้นก็เชื่อห้ามออกจากบ้าน7วัน7คืน
ครับ
แล้วผมก็ออกจากบ้านทุกวันหมายถึงผมเป็นคนออกจากบ้านทุกวันอยู่แล้วอะออกไปกินข้าวเลิกงานก็ต้องคนเราต้องใช้ชีวิตในท้องถนนอะ แต่เขาบอกว่าห้ามออกถนนใหญ่เลย7วัน7คืน เชี่ยแต่เขาก็มี choice อีกอันหนึ่งเขาพูดไว้แต่ถ้ามีเหตุต้องออกจากบ้าน เมื่อเจอที่มืดเขาพูดไว้ก่อนนะเมื่อเจอที่มืด
อา
จงทำยังไงก็ได้ ให้แสงสว่าง ให้เราเห็นเส้นชะตาชีวิตเราในแสงสว่าง เขาพูดมาแบบนี้เขา brief เรามาแบบนี้
เดี๋ยวนะ <clears throat> รีมาแป๊บนึงเส้นแสงชีวิตคืออะไรวะพี่
ห้ามออก ก็คือเส้นลายมือ ต้องให้แสงตกกระทบลายมือ ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณออกจากบ้านอ่ะ วิธีเดียวคือคุณอย่าให้มืดเกินไปคุณอาจจะตายคุณต้องมีไฟตลอด ให้คุณมองเห็นเส้นลายมือตัวเอง เขาบีบมาแบบนี้
อันนี้กำลังพูดถึงในเวลากลางคืนหรือเปล่า
คน ใช่ในเวลากลางคืน หรือเวลาใน
อ่าฮะสมมติว่านั่งรถก็ต้องเปิดไฟในรถเงี้ยเหรอ
ใช่มันคือกุศโลบายการนั่งรถต้องเปิดไฟในรถห้ามไปในที่มืดเด็ดขาด
อ่า เออเออ
ต้องมีไฟต้องให้เห็นเส้นลายมือตัวเองตลอดเวลาตรงไหนมีไฟต้องให้เห็น
คือไม่เราไม่ต้องไปนั่งมองอย่างนี้ถูกไหมแค่แบบให้แสงส่องถึงมือ
เขาบีบมาประมาณนั้นน่ะ
ให้แสงส่อง เออเออเออ
เราก็ไม่เข้าใจจริงหรอกแต่รู้ว่าห้ามออกจากบ้านออกแล้วจะตายแต่ถ้ามีเหตุต้องออกต้องให้เห็นลายมือตัวเองตลอดเวลาอย่าอยู่ในที่มืด โอ้
อืม
บีบมาเยอะขนาดนี้แล้วยัง โกรธก็โกรธเฮ้ยกลัวก็กลัวเชี่ยกูต้องเชื่อใครวะถ้าเชื่อตัวเองกูก็ต้องออกบ้านแล้วกูห้าวเฮ้ยแต่ว่าแม่หมอเขาเก่งไว้เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าให้ลองเชื่อดูนะเว้ยของพวกนี้
เออ
ฟังหูไว้หูจึงเป็นที่มาว่าเราเชื่อเว้ยเราไม่ออกจากบ้านวันที่1เราไม่ออกจากบ้าน
อ่า อ่า
เราก็พยายามทำตัวตามที่หมอบอก <chuckles> หมอดูบอกใช้ชีวิตในหมู่บ้าน บ้านเราก็อยู่ในหมู่บ้านเราก็เช่าห้องอยู่ในหมู่บ้านปั่นจักรยานมาทำงานเลิกงาน เราก็ช่วงนั้นเพื่อนๆจะแบบ เฮ้ยมืดแล้วต้องให้ก๊อฟกลับบ้านเดี๋ยวมันตายเราจะเล่นมุกนี้กันแล้วก็ช่วงนั้นก็จริงๆ 2-3 วันผมว่า 6 โมงผมก็กลับแล้วปั่นจักรยานกลับเฮ้ยกูอยู่ดึกไม่ได้สัตว์เดี๋ยวกูตายเราจะเล่นกันแบบเนี้ยแต่ที่จริงมันก็กลัวเหมือนกันนะ วันที่7มีเหตุต้องออกกินข้าวนอกบ้าน แบบปฏิเสธไม่ได้ รอดมา6วันละ วันที่7คือวันสุดท้ายอยู่ดีๆก็มีนัดแบบที่เราเลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีกจนเลื่อนไม่ได้มีเหตุให้ออกจากบ้านเป็นวันที่
อืม
เป็นการออกจากบ้านที่สั่นที่สุดเพราะว่า กูออกบ้านถนนแล้วกูจะต้องตายไงเนี่ยหมอเขาบอก มีนัดตอน 3 ทุ่ม
อื ม อืม
กลัวตายตั้งแต่ตื่น10 โมงกูก็กลัวตายแล้วเหี้ยนัดวันนี้กูจะเลื่อนยังไงวะเลื่อนไม่ได้ด้วยเป็นเครียดตลอดเวลาใช่ไหม พอถึงเวลา ออกบ้าน โดยสารโดยแก๊ปวินเพื่อจะไปร้านอาหารร้านหนึ่งไปรีบๆเราก็นั่งแก๊ปวินไป
อืม
เฮ้ย มีสติเห็นลายมือตัวเองตลอดเวลาสบายแล้วชีวิตรอดช่วงนี้มันก็ยังมีแสงอยู่ก็ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปร้านอาหาร สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วแม่งขนลุกซู่เลย มอเตอร์ไซค์บอกว่าไปทางลัดไหมพี่ไปครับ พอเขาพาไปทางลัดอะ
อ่า
ไอ้เหี้ย แม่งหมอแม่งรู้ได้ไงวะ ทางลัดแม่งคือซอยโอสถสภา ตรงรามคำแหงที่จะทะลุไปเอแบค
อ่า
มันจะเป็นซอยจำชื่อซอยไม่ได้แล้วซอยเหี้ยนั่นน่ะมืดสนิทแล้ววันนั้นเหมือนเสาไฟพังอ่ะมันมืดแบบไอ้เหี้ย คือกูตกใจว่า เขารู้ได้ไงว่ากูจะต้องมาเจอที่มืดวะ
เออเออ
เขาบอกว่าถ้าเจอที่มืดอ่ะให้หาแสงให้ได้ เชื่อป่ะผมมองมันมืดสนิท มองไม่เห็นลายมือตัวเอง เหี้ยกูกำลังจะตาย คิดอย่างนี้
อืมอืม
ถ้ารถตรงไปอีกนิดกูชนโดนรถชนตายแน่นอนหรือรถคันนี้ต้องคว่ำแน่นอน ลนลานคิดได้อย่างนึง ต้องมีแสงก็เลยหยิบ iPhone เข้ามาเปิดแฟลช แล้วก็ส่องที่มือตัวเอง ระหว่างนั่งมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่าเออ
แม่งจอดของหายเหรอพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรพี่ขับไปก่อนเลยครับครับแล้วมันก็เป็นทางยาวที่มืดมาก
เออ
แล้วเราก็เอา iPhone ส่องมือตัวเอง ไปเรื่อยๆ
เออ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนพอถึงทะลุถนนใหญ่มีไฟเราก็รู้สึกว่าเรารอดตายแล้ว แล้วก็กินข้าวได้ ไม่ตาย แล้วก็ขากลับ
อืม
เรายังอยู่บนท้องถนนอยู่เราก็เล่า ให้เพื่อนเราฟังว่าเนี่ยกูกินข้าวเสร็จเนี่ยกูยังชีวิตกูยังไม่รอดนะเว้ย เพราะว่าตอนนี้กูออกมาจากบ้านแล้ว ยมทูตกำลังจะมาเอาชีวิตกู <coughs> ก็คุยเล่นๆแบบเนี้ยเพราะว่าหมอดูทักมาว่าก็เล่าให้เพื่อนอีกคนฟังว่าหมอดูทักมาว่าห้ามออกจากบ้านแล้ววันนี้คือวันที่7ยังอยู่ในวันตายเดี๋ยวกูจะกลับบ้านไปกูมีสิทธิ์ตายนะเว้ย
เออเออ
เล่าให้เพื่อนฟังแบบเนี้ยเชื่อป่ะรถจะชน เล่าขากลับนั่งอยู่บนรถกำลังมันจะไปส่งที่บ้านแล้วก็เล่าว่ากูกลัวตายมากแม่งขับรถเกือบชนเหมือนแม่งเบรกที่อะไรไม่รู้อะ
อืม
ปึ้งปึ้ง เชื่อป่ะเน็ตมันคือเกือบรถชนวันที่7
เออ
รถเบรกจนแบบ
เออ
ผมเขย่าแล้วผมกลัวมากว่าไอ้เหี้ย ใช่นี่ มันใช่หมดทุกอย่างเลย คือแบบมันใช่คือกูมีสิทธิ์ตายอ่ะเมื่อกี้
อืม
กูเจอที่มืดอ่ะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ แต่สุดท้ายก็กลับบ้านได้โดยสวัสดิภาพด้วยความกลัวลนลานไปหมด
อืม
แล้วก็ พอวันที่8ก็เลยลองถามเพื่อนว่าเฮ้ย กูรอดยังวะฝากถามแม่หมอหน่อย อะไรอย่างนี้
อ่า
ครบ7วันแล้วก็รอดแล้วไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็โอเคสบายใจ รอดตายแต่ว่าก่อนจะรอดตายก็คือคืนวันที่7ก็ประสบ เรื่องนี้มาครับนี่คือเหตุของการโดนทักว่าอย่าออกจากบ้าน ไม่งั้นคุณจะตาย
โอเค เดี๋ยวเรามา recap กันสักรอบหนึ่งครับเริ่มเรื่องเลยก็คือ เป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ Fedfe หลังที่4
หลังที่ 4
ในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นี้เนี่ยก็จะมีแม่หมอคนหนึ่งที่คอยแบบว่ารันพิธีกรรมเหรอ ใช่ไหม
เขาไม่ใช่ลานพิธีกรรมเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนของ แฟนเพื่อนเขาเป็นหมอดูเขาเป็นสายมูแล้วเขามาร่วมงานด้วยพอเขามาร่วมงานด้วยเขาก็จะทักโน่นทักนี่ช่วยกันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะซินแสเหรอ
อ๋อ เหมือนแบบจิ้ม จิ้มจุดว่าตรงนี้ต้องปรับตรงนี้ตรงนี้เอากระจกมาวางอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพื่อให้แบบ
อะไรอย่างงั้น อะไรอย่างงั้นอะไรอย่างงั้น
สิริมงคลของบ้านแต่ว่าแม่หมอคนนั้นก็หันมาเห็นพี่กอฟแล้วก็ทักพี่กอฟว่า
อะไรอย่างงั้น ใช่ ไม่ใช่หันมาเห็นด้วยเหมือนเขาอยู่ชั้น2แล้วอยู่ดีๆอะเขาอยู่ชั้น2ผมอยู่ชั้น1
เออ
แล้วไม่รู้เขาได้เซนส์อะไรไม่รู้อะเขาไม่รู้จักผมเขาให้คนมาตามผมขึ้นไปคุยด้วย ว่าผมกำลังจะตายดวงผมตก เหมือนเขาดูดวง Fedfe กันอยู่มั้ง เออใช่นึกออกแล้วเขาดูดวง Fedfe กันอยู่
อ๋อ
แล้วเขาก็มาเคาะดวง
เออคือทุกคนก็ต้อง โดนหมอดูคนนี้ทักหมด
ใช่ใช่
แต่พี่กอฟก็โดนทักว่าห้ามออกจากบ้าน7 วัน 7 คืน
ใช่ไม่งั้นจะตาย
แล้วก็ถ้ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆถ้าต้องเข้าที่มืด
ขาดชน อืม
ก็ต้องให้เห็นเส้นลายมือ
ให้ทัก ใช่
ตลอด
ใช่
อ่าฮะ แล้วก็อยู่รอดมา1 2 3 4 5
อยู่มา6วันรอดตาย
จน วันที่6 ก็คือนั่งวินปะ
วันที่7 ใช่วันที่7เลยวันที่7วันที่7ต้องมีเหตุต้องออกจากบ้าน
อ๋อ อ๋อ7คือมันรวมหมดเลยใช่ไหม
แล้วก็นั่งวิน ใช่
เออเออเออ
ก็คือกูรอดมา6 วันแล้ววันที่7กูโดนเล่นงานทั้งขาไปและขากลับ
ก็คือ ต้องวิน
ความรู้สึกอะความรู้สึกที่แบบถ้าอินอะไอ้เหี้ยขาไปกูก็เกือบตายอยู่ดีๆก็มีที่มืดมาเสิร์ฟให้เลยขากลับรถก็เกือบชน
อ่ะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
เออตอนขาไปพี่นั่งวินมอไซค์ถูกปะอันนั้นคือประมาณกี่โมง
ใช่ สองทุ่ม กว่า
อ่ะฮะมืดมืดแล้วไฟทางไม่มีไฟทางไม่มี
ๆมืด ไฟทางตอนแรกมันมีหมดเลยพอเลี้ยวเข้าทางลัด แม่งไม่มีไฟเลยแม่งเหมือนแบบถนนต่างจังหวัดเลยแม่งมืดสนิทพิชิตแสนเลยอะไม่มีเหี้ยอะไรเลยจนแบมือมาไม่เห็นลายมือตัวเองอะ
เออ เออ
พอแบมือมาไม่เห็นลายมือตัวเองคำแม่หมอแม่งเข้ามาเลย คุณอยู่ในที่มืดคุณต้องหาแสงไฟให้เห็นลายมือตัวเองไม่งั้นคุณจะตาย
เออ
ที่มันมืดอะนั่นแหละเลยหยิบ iPhone มาส่องมือ
เออเออเออเป็นผมเป็นลุงผมก็ถามว่าเออของหายเหรอ <chuckles> เออมันแปลกเออจะบอกลุงยังไงเออ
มันคล้ายๆเรื่องตลกแต่ที่จริงนะวันนั้นกลัวมากนะ จากห้าวๆก็ยังกลัวเลย
แล้วก็ ขากลับก็โดน
ขากลับพอขากลับเพื่อนมาส่งแล้วก็เล่าเล่นมุกตลกให้เพื่อนฟังว่ามึงรู้เปล่า
ใช่ไหม
กูมีสิทธิ์ตายอยู่นะมึงนั่งรถมากับกูอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกูเจออย่างงี้อย่างงี้มาเนี่ย เนี่ยระวังปุ๊เฮ้ยอย่างเงี้ยความรู้สึกคือเล่ากันอยู่อะรถแม่งจะ คนขับแม่งโดนเบรกตัดหน้าหรืออะไรเหี้ยอะไรเงี้ยรถเกือบชน พอหลังจากนั้นผมโอ้โฮเหี้ย
อืม
เออเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละคือกูอะโดนหมอทักมาแล้วก็เงียบขากลับก็เงียบๆกันไป
ไอตอนขากลับอะ <clears throat> เรื่องรถอะพี่ เลยเที่ยงคืนยัง
ยังประมาณ 4 ทุ่มถึง
อ่า
5 ทุ่ม
อ่ะถ้ายังก็คือมีโอกาสอยู่ มันไม่พ้นเที่ยงคืนไปวันที่8
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
ถ้าสมัยก่อนมันจะมีหนังเรื่องหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวนะ
โหโคตรแก่ชื่อเรื่องว่ามัจจุราชตามล่าข้าไม่สนมันจะเล่าเรื่องของคนที่โดนทัก ว่าคุณจะตายภายใน7วัน มันเคยมีหนังไทยพล็อตแบบนี้เลยแล้วแต่ว่าแก๊งนี้จะตายภายใน7เอ้ยหมายว่าเออแก๊งหรือคนไม่รู้จะตายภายใน7วันจงใช้ชีวิตหนีความตายให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเพื่อนแต่ละคนก็จะตายไปทีละคนทีละคนทีละคนจำซีนอยู่ซีนหนึ่งได้แม่งโคตรพีคก็คือ คนหนึ่งแม่งรอดเฮ้ยกูรอดเว้ยกูไม่ตายเว้ยแล้วแม่งก็อุ้มเพื่อนเย้ดีใจอุ้มเพื่อนเพื่อนแม่งโดนใบพัดลมบาดคอขาด เฮ้ยอะไร
เออ อันนี้หนังไทยเหรอพี่
หนังไทยยุค 90 เลยครับชื่อมัจจุราชตามล่าข้าไม่สน
เฮ้ยพล็อตเรื่องเหมือนนี่เลยอ่ะ
Five Star ครับ
Final Destination อ่ะ
ใช่ อะไรอย่างนั้นเลยตระกูลเดียวกัน
ใช่ไหม เออโกงความตายอ่ะ อ่ะฮะเดี๋ยวมีคำถามอยู่ประมาณหนึ่งพี่
ถามมาเลยครับ
ไอ้ไอ้ตอนที่หมอดูทักอ่ะแล้วพี่ก็สบถในใจนะว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอะไรวะทำไมมาทักกูอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ เออ ใช่
อะไรคือจุดที่ ทำให้พี่เชื่อ
ก็คนบิวว่าเฮ้ย เชื่อไว้บ้างก็ดี อย่าแบบปฏิเสธของพวกนี้มันลี้ลับกับเฮ้ยแม่หมอเขาจะโดนไซโคแม่หมอเขาสุดยอดนะคนเนี้ย
อ่าฮะ
เขาทักอะไรนะอย่างงู้นอย่างงี้หมดเออเขาแม่นอะ ตอนนั้นเราไม่เชื่อแต่ว่า อย่างที่บอกว่าถึงเราจะต่อต้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอโดนไซโคเยอะๆอะ เออเชื่อโอเคทุกคนสั่งให้เราเชื่อเฮ้ยใจเย็นๆก็อย่า
เออโดนบิว
ก็เชื่อเขาหน่อยดวงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของลี้ลับนะเว้ยอาๆก็ค่อยๆเชื่อค่อยๆเชื่อแต่พอเรารอดมา6วันแล้ววันที่7เรารู้สึกว่าเฮ้ยได้แล้วแหละออกไปหน่อยก็ดีอะไรอย่างงี้ออกไปก็เจอเลย
อืม อืมอืม อืมมีพี่ๆใน Fedfe เชื่อแบบจริงจังอะพี่บอกว่าคือแบบไม่อยากให้พี่ออกอะไรเงี้ยหรือว่าทุกคนแบบขำหมดเลย
มันจะมีสายเชื่ออยู่ สายเชื่ออยู่ว่าอย่าออก Fedfe มันจะมีสายมูอยู่บ้างอะไรอย่างงี้
เออเออ
แต่ว่าตอนเราออกเราไม่ได้บอกใครนะ เราไปใช้หมายถึงแบบก็แยกย้ายกันเลิกงานเสร็จแล้วเราก็ออกไปกินข้าวอะเราก็ไม่ได้บอกใครอะไรอย่างงี้ในวันนั้นจำได้
อืม